มีมอย่าง Baby Doge และ Shiba นะครับ โดยเฉพาะ Baby Doge เนี่ย คุณลองสังเกตดูว่าช่วงนี้ เหมือนมีการเคลื่อนไหวเป็นพิเศษ ราคาก็แข็งนะครับ แนวบวกนี่ตลอดเลย ฉะนั้น ในข่าววันนี้นะครับ น่าจะเป็นบุคคลเนี้ยที่อยู่เบื้องหลัง มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ Baby Doge ก็ทำการ เฉลิมฉลองครั้งใหญ่นะครับ ในรอบ 1 ปีเต็มๆ เนื่องจากวันเกิดด้วยของ Baby Doge นะครับ ณ เดือนมิถุนายน และวันที่ Baby Doge จะพังงาดคือเดือนกรกฎาคมนะครับ โดยน้ำมือของ ELON MUSK นะครับ ก็ในทวิตนะครับ มีการขอบคุณถึง ELON MUSK นะ ในชุมชนของ Baby Doge นะครับ ว่าเฮ้ย เหมือนกับเป็นนัยยะนะครับ ว่าเฮ้ย อย่าลืมนะ Baby Doge มีใครเคยค้ำจุนอยู่นะครับ หรือมีใครเคยกาวเอาไว้อยู่นะครับ ดังนั้นก็เป็น CEO ของ Tesla นั่นเองนะครับ เขาก็ได้ทำการเปลี่ยนเนื้อเพลงนะครับ Baby Shark เนาะของ Pink Fox นะครับ มาเป็นธีมของเหรียญมีมของ Baby Doge นั่นเองนะครับ แล้วเขาก็มีการโพสต์เมื่อตอนเดือนกรกฎาคมนะครับ และBaby Doge ก็ ทำให้ Baby Doge นะครับ เริ่มมีการเกิดขึ้น Baby Doge เนี่ยเริ่มต้นนะ ศูนย์น่าจะเยอะพอสมควรนะครับ และก็ ทาง ELON MUSK ก็ได้ออกมาปั้น Baby Doge นะครับ จาก ศูนย์ ประมาณ 12 13 ตัวนะครับ ก็ทำให้เหลือประมาณ 8 ตัวได้นะครับ โดย การกล่าวของ ELON MUSK นั่นเองนะครับ เนื่องจาก Baby Doge เนี่ยตามมูลค่าการตลาดอยู่ที่ 268 ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งทำให้สกุลเงินที่ใหญ่ที่สุด 121 นะครับ ตามมูลค่าของการตลาดนะครับ ตามข้อมูลของ CoinGecko นะครับ โทเค็นนี้พร้อมมีการซื้อขายบน OKX Gate.io นะครับ และกระดานแลกเปลี่ยนอื่นๆที่เป็นกระดานพวก Tier 2 Tier 3 หลักๆนะ ยกเว้น OKX นะครับ OKX มาก่อนตอนปีที่แล้วยังไม่ติดอันดับเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นกระดานต่างๆ ที่คนยังไม่ค่อยรู้จักนะครับงั้น Baby Doge ถือว่าเป็นเหรียญพิเศษนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเหรียญที่มันเกิดมามากมายอย่างเหรียญมีมพวก Uncle Dog Miss Dog นะครับ ก็เกิดขึ้นหลังจาก ELON MUSK เนี่ยเป็นเจ้าของเหรียญ Dogecoin นั่นเองนะครับ และก็ ก็ทำให้ Baby Doge เนี่ยพิเศษกว่าเหรียญอื่นๆนะครับ เหรียญก็มีชุมชนมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีคนติดตาม Baby Doge มากขึ้น แล้วก็ถือมากขึ้นด้วย ฉะนั้น Baby Doge นะครับก็มีคนถือมากขึ้น มีคนเข้ามามากขึ้นนะครับ รวมถึงมีการเผามากขึ้น ล่าสุดนะครับมีการเผาทั้งหมด 50 Quillion Coin นะครับ มูลค่าประมาณ 88 ล้านเหรียญนะครับ ตรงนี้ก็ได้เผาไหม้ ในโทเค็นของ Baby Doge นะครับ ก็มูลค่าเนี่ยค่อนข้างมหาศาลนะครับที่ 88 ล้านนะครับ5แสนดอลลาร์นะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับก็มีการเผาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คิดว่าเดือนนี้น่าจะมีการเผาอีกนะครับ เพราะว่าการวางแผนเนี่ยต้องการที่จะให้อุปทานของ Baby Doge เนี่ยเหลือแค่ประมาณหมื่นล้านก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุที่ทำให้วาฬเนี่ยเริ่มเข้ามาซื้อ Baby Doge มากขึ้นนะครับ แล้วก็ พยายามที่จะปั้น Baby Doge มากขึ้น ส่วนหนึ่งผมคิดว่าเป็น ELON MUSK นะครับ เพราะว่าช่วงที่ ELON MUSK เนี่ย ก่อนหน้านี้มีการโดนฟ้องเนี่ยต้องเสียค่าปรับนะครับ เป็นจำนวนเยอะมากๆเลยนะครับทำให้ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ ELON MUSK เนี่ยเข้ามาถึง Dogecoin มากขึ้นด้วยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ ELON MUSK ถูกฟ้องประมาณ 258 ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็ จากสาเหตุของข่าวเรื่องของ Twitter เอ่ยอะไรเอ่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำให้ ELON MUSK ตอนนี้นะครับก็ออกมานะครับ พยายามที่จะกาวเหรียญ Dogecoin มากขึ้นนะครับ เนื่องจากการโดนฟ้องนี่ และก็เป็นเหตุที่ทำให้ คนนะครับ และก็วาฬเนี่ยหันมาถือ Baby Doge มากขึ้นด้วย เพราะว่า 1 คือเรื่องของการเผานะครับ 2 คือผมคาดว่าการเสียค่าปรับครั้งนี้นะครับ ดูเหมือนว่า จะ มีวาฬเข้ามาช้อนเรื่อยๆนะครับ และผมคิดว่าหนึ่งในนั้นน่าจะเป็น ELON MUSK นะครับ และก็มีวาฬตัวอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะวาฬ BSC 1,000 อันดับแรกนะครับ ก็หนึ่งในนั้นก็น่าจะมี ELON MUSK นั่นแหละนะครับ ก็เข้ามาช้อนนะครับ รวมถึง Baby Doge ก็โดนจัดนะครับ เป็นเหรียญที่อยู่1ใน 10 อันดับแรกนะครับ ที่วาฬ BSC เนี่ยชอบมากที่สุดนะครับ ถึงแม้ว่า ELON MUSK ให้ภาพลักษณ์เกี่ยวกับ Dogecoin ว่าเขาสนใจเหรียญ Dogecoin ตัวเดียว นะครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า Baby Doge นะครับจะมาแรงขึ้นส่วนในชิบะกันก่อนนะครับชิบะในตอนนี้นะครับก็ราคาสุ่มเสี่ยงนะที่จะร่วงถึง 0.5 ตัวนะครับ แต่ ดูเหมือนว่าจะมีคนพยายามที่จะทรงราคาของมันไว้อยู่ ถึงแม้ว่าภาพรวมของ Bitcoin ไม่ถึง 20,000 นะ แต่ชิบะนะครับ ก็ยังพยายามทรงที่04ตัวประมาณ 1,000 นะครับ และก็มีบางจังหวะที่ Bitcoin panic จริงๆนะครับ แล้วก็ชิบะเนี่ยอาจจะร่วงไปถึงประมาณ 9,000 เราก็ไม่ต่ำกว่านั้นนะครับ ไม่ต่ำกว่านั้นมาก ฉะนั้นช่วงนี้นะครับก็ต้องดูโมเมนตัมของ Bitcoin นั่นแหละหลักๆนะครับของชิบะนะครับ เพราะว่าชิบะเนี่ยแรงซื้อค่อนข้างน้อยนะ แล้วก็แรงขาย ก็มีพอสมควรนะครับ แต่ว่าแรงขายเนี่ยจะมีช่วงๆนะครับ แล้วแต่สภาพของตลาด เอาแหละนะครับ เราเห็นนะครับว่าช่วงนี้ราคาชิบะค่อนข้างนิ่ง เพราะว่า วาฬก็มีการแบบว่าเหมือนกับพยายามนะครับ ที่จะเล่นราคาชิบะเนี่ยมีการช้อนขึ้นไปนะครับ เหมือนไม่อยากที่จะให้เก็บ ให้เมาเก็บที่ 05 ตัวมากเท่าไหร่นะครับ รวมถึงตอนนี้ Luna หรือ Terra นะครับ โดยเฉพาะ Luna Classic เนี่ยก็ราคาร้อนแรงด้วยทำให้มีการเปลี่ยนย้ายโทเค็นในการซื้อนะครับ บางจังหวะด้วยซ้ำไปนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ชิบะก็ ขอให้รักษานะครับที่ 9,000 ให้ได้ที่ 05 ตัวนะครับ ที่เป็นเงินสกุลดอลลาร์นะครับ แล้วก็ เราต้องดูแนวโน้มอีกทีนะครับว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับชิบะนะในขณะนี้นะครับ ในขณะที่ Bitcoin กับ Ethereum ดูท่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เอาเงินโถมไปที่ Baby Doge กับ Dogecoin นะครับเหรียญมีมหลักๆเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็มีเหรียญอื่นๆอีกอย่างเช่น Luna Classic นะครับที่เป็นสายมีมเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้อง ชิบะเนี่ยต้องสู้หน่อยนะครับ ฉะนั้นข้อมูลมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เราก็มาติดตาม Baby Doge ด้วยกันนะครับว่าเมื่อไหร่จะถึงหมื่นล้านล้านเหรียญนะครับ เมื่อนั้น Baby Doge น่าจะมีการขึ้นใหญ่ ผมคิดว่าน่าจะอย่างน้อยศูนย์หายสัก 2 ตัวหรือ 1 ตัวนะครับ น่าจะ 1 ตัวมากกว่า อยู่ที่07 ตัวนะครับ น่าจะมีการขึ้นใหญ่อีกรอบหนึ่ง นะครับ ตอนหลักประมาณหมื่นล้านล้านเหรียญนะครับ แล้วก็ต้องใช้เวลานะ ว่า Baby Doge เนี่ยจะไปถึง1ดอลลาร์ได้เนี่ย ไกลนะครับ อุปทานขนาดนี้ต้องเผาเยอะมากกว่านี้นะครับ ต้องเปลี่ยนเงื่อนไขการเผาด้วย ไม่แค่ใช้แค่ผู้ติดตามบน Twitter นะครับ อาจจะต้อง ช่วยกันเผาบริจาคกันเผาแบบ Burn Portal นะครับ แล้วก็ทางทีมของ Luna หรือ Terra นั่นเองนะครับ ต้องช่วยกันเผามากเลย Baby Doge เนี่ยนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะที่จะติดตามด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับเราก็ มี ช่องทางติดต่อนะครับ ก็คือ Cryptocurrency Community นะครับ แล้วก็มี มี Luna ด้วยนะครับ มี Baby Doge มี Shiba ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ ก็หวังว่า Baby Doge นะครับ จะกาวเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วมีกาวเป็น step แบบเดียวกับ Terra นะครับ รักษา การกาวข่าวการกาวให้ได้ดีนะครับ เราก็ยังต้องคงเรื่องประสิทธิภาพการเผาแหละ Baby Doge ถึงจะพอสู้กับ Luna Classic ได้บ้างนะ ก็อยากให้ประมาณนะสู้ได้นะครับ ถึงแม้ว่า มันจะต่างชั้นก็ตาม เพราะว่าคลาสของ Luna Classic มันเป็นเหรียญมีมนะครับดังนั้นก็ต้องสู้เยอะนะครับ มันคลาสของ Luna Classic มันเป็นเหรียญ altcoin นะครับเราก็มาเป็นเหรียญมีมกันก็ต้องสู้เยอะ ฉะนั้น Baby Doge เนี่ยถ้าเกิดจะสู้เนี่ยก็ต้องดูตัวอย่างนะครับว่าเฮ้ยเขากาวกันยังไงนะครับ แล้วก็ Baby Doge ต้องพยายามกาวเยอะนะครับแล้วก็พยายามที่จะให้คนติดตามไม่ใช่เรื่องของราคาอย่างเดียว ไม่ใช่เรื่องของความโลภอย่างเดียว แต่ต้องเป็นเรื่องของการเผานะครับ และการเผาเนี่ยต้องทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมให้ได้ ทำยังไงนะครับ ฉะนั้นทีมของ Baby Doge ต้องตามตรงนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของโปรเจกต์เนี่ยต้องทำยังไงก็ได้ให้สอดคล้องกับการเผา Baby Doge ถึงจะไปต่อ สนใจนะครับ ตามกลุ่มต่างๆ ก็ทักไปที่เพจได้เลยนะครับ วันนี้เรามี1สปอนเซอร์คือ เหรียญ Starnet นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำค้ำประกันโดย SHIBA INU นะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR code ให้นะครับ แล้วก็ย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะครับ และสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า Baby Doge นะครับ และ Shiba รวมถึง Luna Classic จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอประชาสัมพันธ์ก่อนจบคลิปนะครับ พอดีว่าทาง xt.com ก็จะมีการแจกเหรียญนะครับ ฉะนั้นการเริ่มนะครับในการแจกเหรียญก็ประมาณวันที่ 28 มิถุนายนปี 2022 นะครับ จบการแจกก็คือวันที่ 11 กรกฎาคมปี 2022 นะครับ ก็สามารถจะเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารใน Facebook ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิป นะครับ ว่าคุณจะสามารถเข้าไปติดตามเอา AirDrop เอารางวัลได้ยังไงนะครับ ก็ ไปติดตามได้